สวัสดีครับพบกับผมนะครับที่ปรึกษาการขาย เอส ซี วีรภาพนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ประจำอยู่ที่เดิมนะครับอีซูซุนครหลวงสาขานวนครนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับผมมีเจ้าตัวมาแนะนำนะครับ ก็คือในรุ่นของ Isuzu สี่คูณสี่ นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า V-Cross นั่นเองนะครับ มาด้วยการขับเคลื่อนสี่ล้อของตัวรถนะครับ แล้วก็ชุดแต่งนะครับ วันนี้ก็จะมาในรุ่นของแฮมเมดนะครับ ลูกค้าท่านใดที่เป็น เอฟ ซี อยู่แล้วในของชุดแต่งยี่ห้อนี้นะฮะก็ เราก็มีบริการนะครับ ติดตั้งตัวรถให้ พร้อมออกรถนะครับ ในรุ่นของแฮมเมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กันชนหน้านะครับกันชนท้ายนะครับ แล้วก็ roll bar นะครับ แล้วก็ชุดแต่งของเราก็จะมีตัวล้อแม็กแล้วก็ ยางนะครับที่สามารถไปใช้เกาะพื้นถนนพื้น สามารถตะกุยดินได้นะครับ ในขณะที่เราเอาไปวิ่งนะครับ เอาไปวิ่งบนเขาบนอะไรนะครับ ก็ลูกค้าที่กำลังมองหาชุดแต่งแบบนี้ หล่อๆสวยๆเท่ๆแบบนี้ และก็ทนทานแข็งแรงมั่นใจในคุณภาพของในแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทักทายเข้ามาหาผมได้นะครับ ผมที่ปรึกษาการขาย เอส ซี วีรภาพนะครับ เบอร์โทรของผมก็ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะครับ นี่ลูกค้าดูมาพร้อมไฟนะครับ มีไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีตัว ลากจูงให้นะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านท้ายเนาะนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสนใจนะครับก็โทรติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า วีรภาพยินดีให้บริการนะครับ ที่อีซูซุนครหลวงสาขานวนครเท่านั้น อยากได้รถต้องโทรมา